างครับไม่มีทางไม่มีทางเลยที่
ใครคนหนึ่งทำให้ฉันสุขใจ
เราจะลืมเขาได้ครับผมว่าไม่มีใครที่จะทำได้แบบนั้น
กาลครั้งหนึ่ง
คือสิ่งที่เราจะต้องทำให้ได้
ทุกช่วงเวลาเราเคยมีกันใกล้
หลังจากที่เราเนี่ย สูญเสีย
ๆแต่กาลครั้งหนึ่ง สุดท้ายไม่จบลงชั่วนิรันดร์เสมอไป
นั่นก็คือทำอย่างไรก็ได้ให้เขาเนี่ย ไม่มีผลต่อความรู้สึกของเราอีกต่อไป
กาลครั้งหนึ่ง
นั่นแหละจะเป็นวิธีที่
ชีวิตเลือกเส้นทางให้เรามีอันต้องไกล
จะทำให้เรา move on ต่อไปได้
เรื่องราวของฉันเดินต่อไป
ข้อทุกวันนี้
จากตรงนั้นไกลสุดไกล
แค่หายใจมันก็ ค่อนข้างยาก
เหมือนจะไกลจนลืมว่าเคยเกิดสิ่งเหล่านี
เราต้องทำจุดนี้ให้ได้
้ แต่ในวันที่ฝน
ถ้าทำไม่ได้เนี่ยเราก็จะ
ร่วงจากฟ้า วันที่มองหา ใครก็ไม่ม
อยู่แบบไม่มีความสุข
ี วินาทีนั้นจะมีบางอย่างที่สำคัญ
อยู่ได้อยู่แต่อยู่แบบไม่มีความสุข ยิ้มได้แต่ยิ้มแบบไม่มีความยิ้มแบบ
เกิดในใจฉัน
กาลครั้งนั้นยังอบอุ่นในใจ
โกหก
รู้